วันนี้ได้เวลา เปิดเตามันจะดับหรือเปล่า ต้องใช้จอบนะครับ ใช้จอบ ขุดขุดขุดเปิด เปิดดูถ่านเนาะหลังจากที่เราปิดมาสามวันสี่วัน ไม่รู้มันจะดับไหม ไม่รู้จะไหม้เยอะไหม ดับไหม คิดว่าดับนะครับ คิดว่าดับ จาก ปิด ปิดมาสามสี่วันเนาะ สี่วันนี้ป่ะหรือสามวันนี้ สี่วันนี้แหละ แต่ว่าจะได้ถ่าน ถ่านเยอะไหม มันไหม้ดีเหลือเกินนะครับ ไหม้จนไม่ยังถ่านเลยนะครับ การเปิดเตาของเรา คอยดูนะครับ คอยดูว่า จะได้ถ่าน เยอะหรือเปล่า โอ้โห สวยงาม ถ่านทรุดลงไปเยอะเลยครับ ถ่านทรุดลงไปเยอะเลย น่าจะได้อยู่ประมาณ สิบ สิบกระสอบ สิบกระสอบปุ๋ย เนาะ นะเอาออกมาดูแล้วครับ มันเป็นเท่าไปเลย เออ แสดงว่ามันไหม้ดีมาก มีอากาศ แสดงว่ามีอากาศเข้า เกือบไม่เหลือครับ เป็นถ่านดีนะครับนี่ถ่านดี ถ่านดีมากนะครับ สภาพถ่าน ดัง ปิ้งปิ้ง ดังปิ้งปิ้งเลยนะครับ ถ่าน คอยดูตอนต่อไปนะครับ ว่าจะได้ถ่านกี่กระสอบ เปิดแล้ว เปิดเตาแล้ว